อยากจะแต่งหน้าปกบทความปก YouTube ทำยังไงให้มันสวย วันนี้ทรายมีแอปฟรีพร้อมใช้งานมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมามีทราย Channel ค่ะ เพื่อนๆหลายคนที่หันมาทำ YouTube หรือว่าทำบทความ หรือต้องการจะตกแต่งหน้าปกต่างๆให้สวยงาม แต่ว่าอาจจะมีความยุ่งยากหรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มจากแอปอะไรดี วันนี้ทรายมีแอปดีๆ ที่ใช้งานได้ฟรี แล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายมาฝากค่ะ แอปนั้นนะคะชื่อว่าแอป Canva ค่ะ แอป Canva เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันใช้งานกันยังไงบ้างค่ะ แอปที่ทรายแนะนำในวันนี้นะคะก็คือแอป Canva สามารถใช้ในระบบ Android แล้วก็ iOS ได้นะคะ เพื่อนๆก็ไปโหลดแอปมาก่อนนะคะ พิมพ์คำว่า C A N V A A นะคะอ่ะของทรายดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราจะคลิกเข้าไปที่แอป Canva ก็คือตัว C เข้ามาแล้วนะคะ รูปรูปร่างนะคะของแอปก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นรูปที่ทรายเนี่ยทำเสร็จไว้แล้วนะคะ กาลครั้งหนึ่งพิธีมงคลสมรส ในการออกแบบเนี่ยแอปเขาก็จะมีรูปแบบสำเร็จรูปนะคะ ไว้ให้เราเนี่ยมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบขนาดอัตราส่วนของสำหรับการโพสต์ลง Instagram หน้าปก Facebook นะคะ หรือว่า Facebook Poster ภาพหน้าปกช่อง YouTube นะคะ เขาก็มีให้หมด ใบปลิวต่างๆ อ่า เขามีให้สำเร็จรูปแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะทรายจะไม่ได้ใช้อัตราส่วนหรือว่ารูปแบบสำเร็จรูปนั้นนะคะ เดี๋ยวทรายเนี่ยจะขอกำหนดเอง เราจะไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่าง เราจะมากำหนดขนาดเองนะคะ โดยวันนี้นะคะ เราจะคลิกไปที่เครื่องหมายบวกบนสุดขนาดที่กำหนดเอง ทรายใช้ หกพันหกร้อย นะคะ คูณ แปดร้อย เพราะว่าทรายจะเอาไปใส่หน้าปกบทความหรือว่าปกคลิป YouTube ได้เลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็ขึ้นมาที่หน้านี้ กดเครื่องหมายกากบาทด้านล่างทิ้งไปนะคะ แล้วก็มากดเครื่องหมายบวก เราจะอัปโหลดรูปเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะมีองค์ประกอบฟังก์ชันเยอะแยะ แต่ว่าเราต้องการจะอัปโหลดรูปภาพ เพื่อว่าจะใส่ในอัตราส่วนที่เราเตรียมไว้แล้ว ทรายขอเลือกรูปนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ารูปจะเป็นกรอบสีเขียวเราสามารถเลื่อน หดหรือว่าขยายรูปได้เลยนะคะ เราเลือกเป็นฟิลเตอร์ต่างๆ หรือว่าเราจะปรับนะคะ เขาก็จะมีปรับความสว่างสีอะไรต่างๆ เราสามารถเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย หรือว่าการตัดภาพนะคะ จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้แล้วแต่เรานะคะ มีตำแหน่งภาพมีพลิกนะคะ พลิกแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลยนะคะ ตรงที่เป็นลายหมักฮอตนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับความทึบหรือว่าความโปร่งใสของภาพนะคะ จากด้านล่างได้เลยนะคะ อ่า นี่ใส่ก็จะใส่ให้เต็ม อ่ะ ได้รูปแล้วนะคะ เลื่อนให้รูปให้เต็มกรอบค่ะ ใส่ก็กดเครื่องหมายบวกสีดำนะคะ ตรงนี้เพื่อจะเอาองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบเช่น นะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นรูปร่างรูปทรง ฟิวเจอร์นะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ เราสามารถมาเลือกองค์ประกอบได้จากตรงนี้เลย วันนี้ไซจะเลือกเป็นองค์ประกอบรูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ยืดมันออกไป อ่า เสร็จแล้วด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะมีเครื่องหมายบวกไว้ให้ Copy หรือว่าถังขยะ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมต่อมาก็คือให้เลือกสีนะคะ เราจะเลือกสีอะไรก็ได้ สีแดง สีเขียว สีดำ อ่า สีอะไรก็ได้ เดี๋ยวไซขอเลือกสีนี้แล้วกันนะคะ อ่า แล้วก็ตำแหน่งนะคะ มันจะบอกว่าจะอยู่ด้านหลังภาพด้านบนด้านข้าง เราสามารถเลือกได้เลย อันนี้เป็น พู่กันนะคะ ที่เราระบาย อันนี้เราจะไม่ระบาย แล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะ เอ่อ ความโปร่งใสของรูปร่างรูปทรงนะคะ นี่เลย ทรายขอลดขนาดนะคะ รูปร่างรูปทรงลง อ่า รู้สึกว่ารูปมันยังไม่เต็มเนาะ ทรายขอเลื่อนนี่ออกมาก่อนละกัน อ่า เลื่อนแล้วนะคะ เราสามารถคลิกให้มันขึ้นกรอบสีเขียวเพื่อแก้ไของค์ประกอบต่างๆได้ อ่า ได้แล้วนะคะ องค์ประกอบตรงนี้ ทรายขอคลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็จะไปใส่ข้อความค่ะ ขอพิมพ์เลือกเพิ่มหัวเรื่องนะคะ อ่ะ กาละครั้งหนึ่ง กาลครั้งหนึ่งพิธี มงคลสมรสนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจเราก็คลิกแถบให้เป็นสีเขียว แล้วก็ทำการแก้ตัวอักษรได้นะคะ จากแถบด้านล่าง ตัวอักษรแรกที่ขึ้นมาคือคำว่าชลบุรี เราก็คลิกเข้าไป เราไม่ต้องการฟอนต์นี้ อ่า เราอาจจะต้องการตัวอักษรที่มันดูแบบ ไทยๆ สวยงามหน่อยนะคะ เอากลับมาเป็นนี่ละอ่ะ เอาใหม่ อ่า ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ อ่า ดูซิว่ามันจะสามารถทำเป็นตัวทึบได้ไหม อ่า ทำเป็นตัวทึบได้นะคะ เราอาจจะมาที่ตัว A เลือกสี อ่า สีนี้สวยไหม สีนี้สวยไหมนะคะ หรือว่าสีเหลือง แต่ใส่ว่าสีดำสวยกว่าเนาะ อ่า เราก็เลือกตรงนี้ได้ละค่ะ แต่รู้สึกว่า อืม ตัวหนังสือ มันไม่เด่น ทรายขอเปลี่ยนกรอบใหม่ดีกว่า ให้มันสี จืดขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง อ่า ได้แล้วนะคะ สำหรับทรายก็เป็นอันสวยงามแล้ว แล้วถ้าเกิดเราอยากจะบันทึกรูปภาพ เราก็ไปที่ลูกศรนะคะ ที่อยู่ด้านบนข้างมงกุฎลูกศรลงนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ อ่า มันก็ จะขึ้นว่าบันทึกเรียบร้อย เราไปดูนะคะว่ามันบันทึกจริงหรือเปล่า ที่ อ่า บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอันนี้ทรายจะให้ดูนะคะว่าที่ทรายทำมาบ้างแล้ว ที่ลงบทความนะคะ ก็แค่เอากรอบนะคะ องค์ประกอบรูปร่างรูปทรงเนี่ยมาซ้อนกัน แล้วก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไป มันก็จะดูเด่นยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ทรายก็จะทำง่ายๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะใส่รูปภาพหลายๆรูป ในอัตราส่วนที่เราตั้งไว้ก็ใส่ได้นะคะ สามารถใส่ได้เลย แล้วก็กำหนดขอบเขตอะไรเอง ส่วนการตัดภาพนะคะ ตัดรูปภาพเนี่ย ทรายไม่ได้ใช้ app Canva นะคะ ตัดรูปภาพแบบ แบบนี้นะคะ จะไม่ได้ใช้ app Canva จะใช้อีกแอปหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าใช้แอปอะไรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอปที่ทรายนำมาฝาก ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่คิดว่าการทำรูปเนี่ยมันยากทำยังไงก็ไม่สวยสักที แอปนี้มีลูกเล่นหลากหลาย ลองไปศึกษากันดูอีกทีนะคะ